สบายดีท่านผู้ชม
เบี่ยงขวาเล็กน้อย
ตอนนี้ข้าพเจ้าได้มาฮอดแล้ว เนาะ วัด บ้านไร่ เนาะ อำเภอ
ขับต่อไปอีกหนึ่งกิโลเมตร
ตำบล สกุดมิพานอำเภอด่านขุนทด จังหวัดนครราชสีมา เนาะ นี่แหละอำเภอบ้านไร่ท่านผู้ชม วัด วัดหลวงพ่อคูณเดินทางผู้ชมเด้อ เดินทางมานมัสการ เนาะหลวงพ่อคูณเพิ่น ซึ่งเพิ่นได้อันมรณภาพไปได้หลายปีแล้วเนาะซึ่ง เนาะ หลวงพ่อคูณนี่เป็น เนาะ หลวงพ่อที่ประชาชนคนลาว เนาะสปป.ลาวเป็นเลื่อมใส ศรัทธาบ่แพ้ทางชาวไทย เนาะบ่ ก็คือชาวบ้านไร่ นครราชสีมา แม่นหลวงพ่อคูณเพิ่นก็
อีกสี่ร้อยเมตรคุณจะถึงจุดหมาย
เพิ่นมาแล้ว เพิ่นก็ได้เอาใจใส่ เนาะเบิ่งแยงแล้วก็โมทนาสร้างวัดพระธรรมของธาตุหลวง ลาวเฮา
เจ้าสบายดี
ถึงสามล้านบาท
เอออัน อันนี้ภูวงหว่ะ นางภูวงหว่ะ นี่เอิ้นเพิ่นแต่ก่อนนะ รบกวนเด้อ เมื่อวานโทรหาบ่ได้ อันนั้นนายเห็นหมาย อันเพิ่นเอิ้น อันให้ไปรับทราบ อันเรื่องท้าว อันแสงเพชรก่อสร้างหั้นนะ อันเอื้อย เอื้อยยังอยู่เมืองไทยพี้นะ ยังบ่ได้กลับง่ายนะ เราต้องเฮ็ดจั่งใดนี่ เอ้า <laughs> เอื้อยบ่ปฏิบัตินำเพิ่นเดะ เพราะว่ามันเพิ่นบ่ เพิ่นบ่เว้าตามกฎหมายเลยนะ มันบ่แม่นเอื้อยสิบ่กลับเดะ เอื้อยสิกลับอยู่ เราก็แจ้งไว้สองสามเทื่อพู้นตั่ว บ่แม่นหวา เรายังสิเฮ็ดรื้อฟื้นไว้หยังอยู่นะ
มุ่งหน้าทางใต้
อันที่ว่าเราบ่ไปรับทราบเทื่อเพิ่นก็ไปปฏิบัติเลยซี้หวา คันเรารับทราบเราต้องเฮ็ดจั่งใดแหน่
อีกสองร้อยเมตรเลี้ยวซ้าย
เจ้า คันเราไปรับทราบเนาะ อืม โอ้ เออ มันเป็นไปบ่ได้ อันว่าสิบ่ไปอันนั้นเนาะ สิไปปฏิบัติเลยหั้นนะ เพราะว่า อั่น กฎหมายมันก็มีอยู่เดะ